ก็ว่าอะไรมันขาดหายไปบนโต๊ะก็เลยเดินไปรับลูกมา ลูกตากแดดอยู่ในรถแต่ลูกละลาย งอนงอนงอน เอาขนมมาด้วย ข้าว โอ้งอน
เย่มีช่างส่วนตัวมาซ่อมประตูให้แล้ว ช่างไปแล้วนู่น <sighs> ร้อนมากดูเหงื่อเอ็นดูตัวเก่าเอ็นดูช่างด้วย ช่างไป กลับบ้านต่อขับรถไกล อ่ะทำไมจอดทำไมเนี่ย โอเคขอบคุณมากครับได้ประตูบ้านแล้วก็ค่อยดีขึ้นมาหน่อยไม่หลอนไปหนึ่งอัตรา เราแต่ต้นไม้อ่ะเหี่ยวหมดเลยเธอ เราอ่ะกลับมาถึงบ้านอ่ะต้นไม้เราอ่ะ เหลืองเลย แต่เราตัดสินใจตัดไปสองช่อแล้วนะเผื่อมันจะดีขึ้น กลับไปกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวอบรมตอนบ่ายต่อ ตอนนี้คือจะร้องทำไมเนี่ยร้อนมากเลย เดี๋ยวช่างเรากำลัง ดู ประมูล เราค่อยๆขับไปเดี๋ยวค่อยถามว่าถึงไหน โอเคตอนนี้กลับละ เออน้ำเข้าตาจนตาแดงเลยเธอ เฮ้ย ลืมแก้ว อีกแล้วไปที่โต๊ะทำงาน หรือว่าใช่แล้วก็ ลืมเอาหนังสือในรถออกมาอ่านลงไปเปิดหนังสือเลยนะ ยังเข้ามายังไม่นี่ เริ่มไปกันใหญ่แล้วเนี่ย <laughs> รอผมแห้งก่อน แล้วตอนนี้คือจะทาผมจะทาหน้าจะทาตูดแล้วคอยดูว่ามันจะได้อะไรอีกลืมลืมหมดหนังสือไม่ได้อ่าน ขอร้องลืมมาได้ช่วยจำข้อสอบที่เธออยากสอบผ่านแล้ว